สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ ตอนนี้มาฮอดมาถึงบ้านอิหล่าอุ๋งอิ๋งแล้วค่ะ จะเอาเงินที่เพิ่นฝากมา มาต่อยอดกฐินนำเพิ่น แล้วก็เจ้าของนี่ล่ะ มาทำบุญนำนะคะมื้อนี้ ป๊าด สะออนพี่น้องเอ้ย นี่ตั้งกองกฐินอยู่บ้าน เดี๋ยวให้อวยไปทางอื่นก่อน อวยเบิ่งกัน สวัสดีจ้า ป้านาง สวัสดีจ้า ป๊าดเนาะ มื้อนี้บ่แม่น 10 คลิปแล้วบ่ป้านาง ฮะ โอ้ย ให้ใส่นำแน่เด้อ เสื้องามๆ นั่น โอ้ย มีเบอร์ S บ่จ้า มีเบอร์ S บ่ สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีค่ะ มาแต่ไสกัน อ้าว ฮู้จักอีก สวัสดีค่ะ จ้า มาแต่ไสแม่
บ้านสวนกล้วยจ้า
อันสวนกล้วย อ๋อ จ้า
ดีเจสาวน้ำยืนก็มา
สวัสดีค่ะ
บ่ต่ำกว่าหลัก 5,000 แน่นอนเลย
โอ้ย อย่าว่าจังสันเถาะ อย่าว่าจังสันเถาะ อ่ะ ตามกำลังศรัทธา
ตามกำลังศรัทธา จ้า ตามเฮ็ดบุญตามกำลังศรัทธา
จ้า ขอบคุณหลายๆ อย่าว่าจังสันเถาะ พระสันยอดวิวแฮงบ่ไปอยู่ โอ้ย มาฮอด มาเที่ยวนี้ อันเฮือนน้อยคือหลายแต่พี่น้องว่าแต่นี่ซุ่มซุ่มซุ่มไปนั่ง ป๊าด ตะกี้มีอยู่หม่องเดียว หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่หลังพุ้นเด้นี่ มาฮอดมาถึงแล้ว โอ้ย เสื้องาม เสื้องาม สีขาว
นี่เดี๋ยว M ไปเกม
โอ้ย สีขาว
เออ เอา L ก็ได้ เอา M ไป เออ
โอ้ นั่นก็นั่งอยู่ร่วมวงนำเพิ่นเนาะนั่นเนาะ จ้า
ก็จะแล่นไปนั่น นี่แหละคนเอาโดมา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ให้พี่น้องเพิ่นเฮ็ดก่อน เฮาก็จั่งไปร่วมกับบ่าวโทนเพิ่น โอ้ย กำลังห้อย กำลังห้อย ห้อยเงิน ห้อยทอง งามหลายพี่น้องค่ะ นี่เด้อค่ะ ปวนปวนปวนนะคะ มีผู้เพิ่นฝากมานะคะ ก็จะมีแม่บุญชม แม่บุญชมสิงห์ทองนี่ 300 บาท หรือว่าแม่นางเนาะค่ะเนาะ แล้วก็คุณดำรง คุณดำรงซอลี 1,000 บาท เพิ่นโอนมา 1,200 นะคะ ก็คือ 200 บาท มื้อคืนนี้ให้มือกล้องสาวน้ำยืน เอาไปใส่มือให้อีหล่าแล้ว 200 เป็นมาลัยอีหล่า 200 แล้วก็มีทำบุญกฐินอีก 1,000 บาทนะคะ ที่เพิ่นฝากสาวน้ำยืนมาเนาะ ก็จะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สำบายดี
มาร่วมบุญกับอีหล่าเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ มีผู้เพิ่นฝากมาแล้วก็เจ้าของนำ มาต่อยอดบุญเนาะ จ้ะ มื้ออื่นว่าสิมาแห่นำอยู่ <laughs> มาทอดกฐินนำ มื้อนี้มาเพาะบุญก่อน จ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ จ้ะ อุ้ย สะออนเนาะ ออนซอนบุญ จ้ะ
เบิดมื้อเลยค่ะ
แม่นบ่ มาจังซี่เบิดมื้อ
ก็แตกนำเพิ่นนั่น
จ้ะ
เพิ่นมีแตกอยู่ แตกนำเพิ่นเลยมาลูก
แม่นบ่ โอ้ย จะแม่นบุญใหญ่หลาย จะแม่นบุญหลายหลายพี่น้องค่ะ ร่วมบุญกับอีหล่า ร่วมบุญกับแม่น้อย กับพ่อเอก กับครอบครัว สู่ผู้สู่คนได้บุญไปนำกันพี่น้อง ผู้ฝากผ่านสาวน้ำยืนมาอีกหลายๆ คน สาวน้ำยืนเอาให้แม่น้อยแล้วเด้อค่ะเด้อ มีค้างอยู่นี่กะสองคนนะคะ
มาพ้อคนดังพอดีเลยเนาะ พ้อท่าน
ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ดังเปลืองเนาะ
เปิดมาเงี้ยมาเห็นแต่สาวน้ำยืน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ จากสวนกล้วยที่บอกมันสวนกล้วย
กล้วยนี่ใกล้ๆ นี่
ค่ะ กันทรม หนูเคยไปอยู่เด้
ครับ
ไปงานบุญอีหยังตอนนั้น หลายปีแล้ว ค่ะ
บ่แม่นบุญฉลอง
บุญ บ่ งานบุญแจกข้าว งานบุญอีหยังนี่ล่ะ หลายปีแล้วค่ะ
มีหมู่มีหันบ่
อันอาจารย์แซมเพิ่นพาไป รู้จักเพิ่นอยู่แม่นบ่คะ ค่ะ นานแล้ว นานแล้ว
โรงเรียน โรงเรียน
จำบ่ได้ <laughs> แต่นานแล้วจ้า
แต่เพิ่นนั่นสอนอยู่บ้านสวนกล้วย
แซมคนบ้านจาน
ค่ะ
นี่ก็มาซอยการซอยงานเนาะ
เนาะ
โอ้ย คือกัน
มีหยังให้ซอยก็บอกเด้อค่ะ ป้านางเอ้ย จ้า ให้ห้อยเงินห้อยทองซอยก็ซอยได้เด้อ แม่น้อยไปไสนี่ อ๋อ จ้า จ้า มื้อนี้เอาแฮงมาซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ย เงินบ่หลายก็เอาแฮงได้มาซอย
ได้หมด ได้บุญหมด
ยอดวิวตาฮักตาฮัก ลางเทื่อมี 500 วิวก็มี
เป็นยอดวิวแล้วนั่งยิ้มเลย
แม่นเนาะ
แดงบุรพร
3-4 เดือนเพิ่งมีแสนอยู่คลิปเดียวแหม
แล้วก็
มีแสนวิวอยู่คลิปเดียว
ละที่เบสนั่นล่ะ
คลิปอยู่หนองคายจ้ะ คลิปอีหล่าไอ้ตอบคำถามพระอินทร์
แม่น
หลายเดือนแล้วเด้ หลายเดือนแล้ว
เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นคือเก่า
แหมพี่น้องสะออนยอดวิวเจ้าของเป็นหยังนี่ <laughs> เห็นแล้วจักสิหัวหรือสิไห้ อ้าว นี่ละมาร่วมบุญพี่น้องจ้า ต่อยอดบุญไปเดี๋ยวก็ดีเองคือว่าเนาะจ้า
ขาดสายนะครับผม
เป็นตาม่วน
มาเบิดมื้อพี่น้อง
ม่วนค่ะ
มื้อนี้ก็แม่หน่อยนะครับผมมาว่า
พี่น้องค่ะ
ยอดประมาณ 5 โมงครึ่งนะครับผม
ยอดเท่าใดแล้วก็ตอนนี้
ผู้ใดต้องการร่วมบุญร่วมกองบุญกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม แล้วก็กับอีหล่าน้อยเฮา สามารถพี่น้องสามารถมาร่วมบุญกันได้นะครับผมเนาะ
จากบ้านสวนกล้วย
เพิ่นก็แล้วเนาะ
อีหยังก็คะ
อีกบ่โดนเฮือนเพิ่นก็แล้ว
โอ้ย สะออนหลาย บ่มีบุญวาสนามีเฮือนหลังใหญ่ส่ำเพิ่นเด้นี่
ไปบ่พอปีเนาะ บ่ทันพอปีเด้
บุญบารมีเพิ่นคักหลายยังว่า
บุญเก่าเนาะ
จ้า จากบุญเก่าบุญใหม่ล่ะเพิ่นเฮ็ดอยู่ตลอดเนาะ เออ นี่ บุญใหม่ก็มีเห็นบ่คะนี่ กำลังมาซอยกันเฮ็ดอยู่นี่ จ้า สะออนคือหยังนี่
เดี๋ยวก็ยังคือกับคือครูหน่อยย่างแล้วคนแม่แม่ขุดตะปูอยู่
นั่นเว้าไม่เบิ่งหรอกว่าเว้าไม่เบิ่งปีที่แล้วจังไดก็อีหลานั่น
แต่เพื่อนเพิ่นไปนี่แม่เพิ่นได้เสียมันหนึง
จ้า
เออ แล้วกับน้องถือคูทั้งหน่อยย่างน้ำคนแม่หาขุดตะปูไปหน้ารอเพื่อน
ปีที่แล้วยังรอขุดกระปูอยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
บ่แน่นอน
ค่ะ บุญผลาเนาะนี่แล้ว จะแม่นคักหลายบ้านหลังใหญ่หลังงามแฮงสิขออนุญาตเพิ่นถ่ายจักคลิปอยู่ <laughs> เอาโลดบ่ <laughs> เพราะอาทิตย์ตาว่าเอาโลดว่าซั่น <laughs> สิขอเพิ่นถ่ายจักคลิปอยู่สะออนหลายมาเที่ยวนี้โอ้ยเกือบแล้วแล้วนี่นี่
เกือบแล้วนี่ว่า
แหมงามหลายจนทาสีละเร็วแฮง
หลังหน่อยๆเด้อ
อุ้ยหลังใหญ่กว้างขึ้นไปนี่สิบ่ตื่นพุ่นบ่ ขึ้นไปสิบ่ตื่นเลยบ่เนี่ย
ศาสนาบ่ฮอดดอก
อ้าวบ่เป็นหยัง อยู่เฮือนเฮานั่นล่ะ เฮาก็อยู่เฮือนเฮานั่นล่ะ สะออนสะออน
แม่หน่อยว่ามาง่ายบ่ถ่ายรูปก็แม่หน่อยก็ได้อันนี้มันบ่อยู่
กำลังออกมา
กำลังมาเพิ่นเข้าเมืองแม่นบ่คะ
อีหลาหน่อยทีมงานอยู่ท่าน
จ้ะ
สิงห์บุรีนะครับผมเนาะ
จ้ะ
ที่ว่าบ่
มื้อนี้อยู่ลพบุรีมื้อนี้อยู่ลพบุรี
ลพบุรี
ลพบุรีค่ะ
มื้อนี้ลพบุรีนะครับผมเนาะ
ค่ะ
กำแพงเพชรพี่น้อง
มือลมสัก
มื้ออื่นลมสักเพชรบูรณ์ มั่วแล้วทั้งนั้น
นอนน้อยแต่ยังก่อน
ไป
นอนน้อยแต่นอนได้แล้วพี่น้องอาการเริ่มออกพี่น้องผู้พ่อคิดว่าคือ
ผู้สื่อข่าว
ผู้สืบข่าวเอาเดี๋ยวพี่น้องค่ะ เอาเงินพ่อปุนกับไอ้นำบ่าวทวนเพิ่นก่อนเพิ่นเป็นผู้จัดการพุ่นเขียนอยู่พุ่น เอามาส่งให้เราเด้อพี่น้องเด้อคุณแม่นาง คุณบุญชม 300 บาทแล้วก็คุณดำรงซอลี1,000 บาทที่ยังค้างอยู่นะคะแล้วก็จะร่วมบุญกับเพิ่นนำเนาะเอาคลิปนี้เอาสักนิดก่อนเพิ่งมาหวานมาถึงแม่หน่อยเข้าเมืองบ่อยู่นะคะ ตอนนี้ก็สินั่งถ่ายอยู่นี่ละ ก็สินั่งถ่ายอยู่นี่ละว่าสั่นอุ้ยนี่ผู้มาร่วมบุญได้เสื้อนำได้พี่น้อง มื้ออื่นก็ใส่ไปทอดกฐินนำกัน แม่นบ่ไอแอลแม่นบ่มื้ออื่นก็เล่าเพิ่นใส่เสื้อไปทอดกฐินนำกันเออเอาเบอร์ S ค่ะ มีอยู่บ่เอาก็อยากใส่คือหมู่เนาะเอาสีขาวด้วยจ้ะคุณเนี่ย
ก็ได้ออกทางหน้าเนี่ยเนาะ
บ่ขัดสถานเลยเนาะแม่เนาะแม่นค่ะพ่อแม่น
มึงนี่ YouTube คือจังตัวใหญ่
นั่นที่หลังนี่ตัวใหญ่แต่ตัวก็คือกันกับอุ๋งอิ๋งแล้วอิงเบิ่งแน่
สุดใหญ่เลยได้พ่อนี่สุดใหญ่เลยนี่อ้วนขึ้น10กว่ากิโลเหรอ
บ่ไหวแล้วซั่นเด้ กาแฟ
ม่วนๆ พี่น้อง เพิ่นน่ะได้เสื้อไปใส่นำ มื้ออื่นก็ไปทอดกฐินนำกันเด้อ วัดบ้านหนองคูเนาะ เห็นว่ามีรถแห่ มีหมอลำซิ่งนำบ่ เพิ่นว่า โอ้ เป็นตาม่วนคักพี่น้องเอ้ย อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ให้สาวน้ำยืนพ้อบุญก่อนเนาะ แล้วจั่งพ้อกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ